You2Play เขียนคอร์ด เขียนโน้ตใส่นู่นใส่นี่ลายเบสลายกีตาร์ลายกลองอะไรอย่างเงี้ยไปให้ที ทีก็จะปัดทิ้งหมดเลย9 เดือน เพลงเดียวนะ นี่เพลงเดียวนะ เพลงต่อไปน่าจะ2 ปี ประมาณตี 2กว่า ตี 3มีคนมาเคาะประตู แฟนผมกลับมา คุณว่ากลับมาทำอะไร เก็บของใช่ สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรา Chapter One นะฮะ
เจ็บมากี่ครั้ง ไม่เคยจะจำใส่ใจ ทรมานแค่ไหน สุดท้ายก็ยังไม่พอ
ผม ปูจองฮี ร้องนำครับ
ผมตัวเล็กเล่นกีตาร์ครับ
ผมอิทธิฤทธิ์เล่นเบสนะครับ
สวัสดีครับเอครับมือกลองครับผม
สวัสดีครับผมอิทธิพลครับเล่นกีตาร์ครับผม
อย่างฉันทำไมต้องมาเสียใจ
ก็จริงๆแล้วพวกเราเล่นดนตรีกันมานานแล้ว แต่ทีเนี้ยคือ เราเพิ่งอยากจะทำเพลงช่วงประมาณ 5-7 ปีหลัง เราก็เลย มารวมตัวกันทำผลงาน อะไรแบบนี้ จนวันหนึ่งเรา เรื่องเพลงเนี่ยเราไปขอร้อง ที Only Monday ให้เขาแต่งเพลงให้ แล้วเขาก็โอเคเขาช่วยเราก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้เพลงทำไมเนี่ยแหละฮะ
แค่นั้น เขาคงดีกว่าฉัน
Chapter One คือ เราพยายาม เราสื่อตัวเราเองว่ามันเป็นบทที่หนึ่งของทุกๆคน เพราะว่าทุกๆคนเนี่ย ไม่ได้ทำงานที่อยู่ในที่เดียวกันหรือว่าอะไรแบบนี้ อย่างตัวผม อดีตเคยเป็นหางเครื่องให้วง Paradox ก็อยากจะมา ทำแบนด์ทำวงเป็นของตัวเอง ก็เลยเนี่ยคือบทที่หนึ่งของพวกผม แล้วก็เป็นบทที่หนึ่งของหลายๆคน เราเลยคิดว่าเราใช้ชื่อว่า Chapter One ดีกว่า
โดนสวรรค์แกล้งกันให้ฉันเลิกกับเธอ
เพลงนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักที่ไม่สมหวังของตัวผมเองเลย คือ story ในเพลงนี้ผมมาส่งไปให้ T Only Monday ให้เขา แต่งให้จัดการขึ้นมาให้ เพราะว่าทีเนี่ยเวลาจะแต่งเพลงเนี่ยเขาต้องได้รับ story ได้รับเรื่องราวมาก่อน เขาถึงจะ แต่งเพลงออกมาได้ ซึ่งมันเป็น เรื่องราวที่ เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมเลยในเรื่องความรักนะ นั่นแหละฮะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่เราฝังใจที่สุดในชีวิตเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเลยเวลา การที่ เลิกกับแฟนคนเนี้ย คนอันนี้เลิกไปประมาณ 4-5 ปีแล้วแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครเลยเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ก็แบบ วันนั้นน่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าผม นัดกับแฟนแล้วแฟนเนี่ยพาผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วก็บอกผมว่าเขาอยากจะคบกับคนนี้และให้ผมอ่ะ บอกเขาหน่อยว่าผมจะไม่มีปัญหาเขาเท่ากับว่าวันนั้นผมเป็นแฟนผมกลายเป็นแฟนเก่าและให้แฟนเก่าเคลียร์กับแฟนใหม่ตัวนั้นเลย มันเลยเลวร้ายที่สุดในชีวิตผมผมเลยจำไม่เคยลืมเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ผมว่าคนทั่วไปไม่น่าเจอนะ Move on move on มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมากกว่าที่เขา move on นานๆอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่กับจิตใจของแต่ละคนแล้ววันนั้นมันไม่ได้จบแค่นั้นนะผมอะกลับบ้านกลับคอนโด ประมาณตี 2กว่า ตี 3มีคนมาเคาะประตูแฟนผมกลับมาคุณว่ากลับมาทำอะไร เก็บของใช่ ซ้ำเอาให้หนักเลย แบบว่าตะกายขึ้นมาแล้วก็ตีนเหยียบไว้ต่อไม่ต้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะหน้าผมโดนมาอย่างนั้นเลยแล้วถามว่ามันใช้เวลานานไหม พยายามจะอยู่คนเดียว แค่นั้นเลยกลางคืน พยายามจะอยู่คนเดียวในช่วงเวลากลางคืนเพราะกลางคืนเนี่ยจะทำให้คนหดหู่แค่นั้นแหละแต่ผมอะไม่ได้หดหู่นะ เพราะผมมีสังคมมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมีอะไรทำมันเลยมันก็ถามว่า move on ง่ายไหมมันก็ง่ายแหละแต่มันแค่แบบฝังใจแบบฝังใจเราอะว่าเรื่องเนี้ย มันก็ไม่น่าเกิดขึ้นกับเรานะทำไมเราโชคดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บมากี่ครั้ง ไม่เคยจะ
ถามว่าเข้าขาไหมเราเจอกันบ่อย แต่ว่าเรื่องทำเพลงเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกันเลย ผมเนี่ยมีหน้าที่คือรอเขาแต่งเสร็จแล้วไปอัดเสียง แค่นั้น ใช้เวลาทำนานพอสมควร ผมเล่าเรื่องนี้ให้ทีฟังวันที่1 มกรา
ของขวัญวันปีใหม่
1 มกราตอนตี 4:30 ถามว่าทำไมต้องตี 4:30 วันนั้นมีประชุมวง เล่นคอนเสิร์ตตอนเที่ยงคืนเขาดาวแล้วก็กว่าจะกลับโรงแรมแล้วประชุมวงแล้วเสร็จตี 4:30 ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ทีก็เลยบอกว่าโห พี่ชีวิตพี่มันโคตรเหี้ยเลย แล้วท่อนฮุกมาเลยณวันนั้นเลยท่อนฮุกมาท่อนแรกมาก่อนเลยก็คือ คนอย่างฉันทำไมต้องมาเสียใจเพราะว่าเขาดูจาก character เราคือเขาดูจาก character เราว่าเราเนี่ยเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแต่ ทำไมต้องมาเสียใจทำไมต้องมาเจอเรื่องราวอะไรพวกนี้ แล้วก็ใช้เวลาแต่ง จนเสร็จ วันศุกร์ที่13กันยายน9เดือน เพลงเดียวนะ นี่เพลงเดียวนะ เพลงต่อไปน่าจะ2ปี กว่าจะครบอัลบั้มอาจ จะเหลือสมาชิกไม่ครบ
มีคนใหม่กี่ครั้งสุดท้ายก็พัง
ทุกคนเนี่ยจะมีส่วนร่วมกันหมด แต่แบบเขียน คอร์ดเขียนโน้ตใส่นู่นใส่นี่ลายเบสลายกีตาร์ลายกลองอะไรอย่างเงี้ยไปให้ที ทีก็จะปัดทิ้งหมดเลย ก็ถือว่าเรามีส่วนร่วมไปแล้วก็ไม่เป็นไรเขาจะปัดทิ้งก็เรื่องของเขาก็ไม่เป็นไร
อย่างฉันทำไมต้องมาเสียใจ
มีแล้วฮะ ก็บอกทีแล้วว่าเราอาจจะแต่งกันเอง แล้วให้เขาแก้แต่เขาน่าจะแก้เยอะแหละ แต่ก็เขาก็ต้องนั่นเราอ่ะเพราะว่าด้วยความที่เรา ถามว่าเราเขียนเนื้อได้ไหมเราเขียนเนื้อได้พวกนี้ทำดนตรีได้ไหมทำได้แต่พอมาใส่รวมกันอ่ะมันไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น เราก็เลยคิดว่าเราจะลองแบบทำไปก่อนแล้วให้ทีไปดู แล้วค่อยให้ทีแก้แบบนี้ดีกว่าน่าจะไวกว่า เพราะอย่างเงี้ยส่วนร่วมเราจะได้เยอะ สิ่งพวกนี้วันหนึ่งมันจะหายไปเอง สุดท้ายคนที่อยู่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ใช่เขาหรือคนอื่นมันคือตัวเราเอง เข้มแข็งไว้ฮะ เข้มแข็งไว้
ก็อย่าพยายามไปจมอยู่กับ ตรงนั้นนะครับหาอะไรทำ เดี๋ยวสักวันก็เราจะเจอรักที่ดีเองเดี๋ยวก็จะมีคนที่ดีมา
ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ใช่ <laughs> ใช่
ก็ฝากเพลงทำไมด้วยนะครับของ Chapter One ทำไมแค่นั้นเอง สั้นๆ
ก็จะมีทาง YouTube นะครับ ติดตามได้แล้วก็จะมีทางแอปฟ้าแอปแดงแอปดำครับผม เป็น Chapter One Band ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ
ทุกแพลตฟอร์มทุกสตรีมมิ่งฮะเราลงไว้หมดแล้วครอบคลุมไว้ดักไว้ทุกทางเลยฮะตอนนี้เหลือแค่คนไปฟังฮะแค่นั้นเอง เจ็บมากี่ครั้ง ไม่เคยจะจำใส่ใจ ทรมานแค่ไหน สุดท้ายก็ยังไม่พอหรือฉันโดนสวรรค์แกล้งกัน ให้ฉันนั้นต้องร้องไห้ กับความรักทุกที คนอย่างฉันทำไมต้องมาเสียใจ
รักเธอมากแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเลิกรา ก็ให้เธอหมดแล้วจริงๆแต่เธอตอบแทนด้วยน้ำตา หรือมีปัญหาว่าฉันยังดีไม่พอ คนอย่างฉันทำไมต้องมาเสียใจ รักเธอมากแค่ไหนแต่เธอไม่รักก็แค่นั้น เขาคงดีกว่าฉันทุกอย่างเธอเลยมาทิ้งกัน คำถามข้างในจิตใจยังคงตอกย้ำว่าคนอย่างฉันทำไมต้องเสียใจ คนอย่างฉันทำไมต้องมาเสียใจ รักเธอมากแค่ไหนแต่เธอไม่รักก็แค่นั้น เขาคงดีกว่าฉันทุกอย่างเธอเลยมาทิ้งกัน คำถามข้างในจิตใจยังคงตอกย้ำว่าคนอย่างฉันทำไมต้องเสียใจ คำถามข้างในจิตใจยังคงตอกย้ำว่าคนอย่างฉันทำไมต้องเสียใจ